สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง หนึ่ง นาทีรีวิวเฟอร์เราจะมาเจาะลึกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ภายใน หนึ่ง นาทีกันนะคะ วันนี้มะนาวจะพาไปรีวิวเฟอร์รารี่กับปอร์เช่ค่ะ ไม่ใช่รถ ไม่ใช่รถ ร้านเราไม่ได้ขายรถ ขายเป็นเฟอร์นิเจอร์ ชื่อเฟอร์รารี่กับปอร์เช่เป็นโชว์ทีวีที่ขอบอกว่าสวยเหมือนชื่อเด่นดังแรงเหมือนชื่อแน่นอน ตัวนี้เหมาะกับลูกค้าที่อยากได้ทีวีใส่อยู่ตรงนั้นประมาณสัก หกสิบห้า นิ้วจอใหญ่ๆเบิ่มๆอยากได้งานที่สวยเหมือน built-in แต่ไม่ต้อง built-in แล้วอยากได้งานที่สวยจบประกอบเสร็จภายใน สองถึงสาม ชั่วโมง คือวันเดียวติดตั้งเสร็จสบายๆ ง่ายๆตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าถูกใจตัวด้านหลังตัวนี้ อย่าลืมด้วยนะคะ หนึ่ง นาทีรีวิวเฟอร์ อี พี ที่ สิบสำหรับน้องมาคอนของเรา และก่อนจะไปดูนะคะว่าตัวนี้เป็นยังไงหน้าตาสวยขนาดไหน อย่าลืมอุปกรณ์คู่ใจเตรียมไปพร้อมกับการดูรีวิวตัวนี้ด้วย นั่นก็คือตลับเมตร พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันไปพร้อมกับตลับเมตรคู่ใจไปค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าโชว์ทีวีเฟอร์รารี่แล้วค่ะ สมชื่อคือจะค่อนข้างแบบว่า dark dark แบบว่าเท่ๆหน่อยสีแบบแนวโทนมืดโทนสีเข้มสีดำอะไรแบบนี้ ตัวนี้มีสองสี เดี๋ยวท้ายคลิปจะให้ดูอีกสีหนึ่งอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปไปค่ะ กลับมาก่อนกลับมาก่อน เรามาดูว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง นี่เอาหน้าตาก่อนเลยนะ ตัวนี้งานสีดำเป็นงานลายปิดหินสีดำตัดด้วยอลูมิเนียมสีทอง ให้ความรู้สึกถึงความแข็งแกร่ง มีความดุดัน มีความลึกลับของสีดำเพิ่มความหรูหราด้วยการใช้อลูมิเนียมสีทองมาตัดกันทำอะไรได้บ้างลูกค้าบอกนี่เลยเห็นอยู่แล้วชัดเจนแน่นอน ซ้ายขวาแบบนี้อันนี้เป็นตู้โชว์ดาวไลท์อยู่ตรงนี้ มีกระจกภายในสามารถนำออกได้ วางของโชว์ก็สวย วางอะไรก็สวย มีทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้ แล้วหน้าบานเป็นงานกระจกใสสวยมาก มาที่ตรงกลางตรงนี้ถ้าเห็นอะไรไหมเอ่ยตรงนี้นี่คือเป็นช่องสำหรับลอดสายปลั๊กออกไปด้านหลังเผื่อสำหรับลูกค้าที่มีปลั๊กอยู่ด้านหลัง ต้องหาปลั๊กพ่วงมาต่อ เรามีสายตรงนี้ให้มีสวิตช์ควบคุมไฟให้เรียบร้อย มีอะไรอีก นี่ค่ะ แผ่นตรงนี้สวยมาก และความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ ถ้าลองสังเกตดีๆ จะเห็นว่าแผ่นตรงกลางเนี่ยมันถูกดันให้นูนออกมา คือมันมี step ขึ้นมาอีกหนึ่ง step ทำให้ทีวีพอเราติดไปตรงนี้ปุ๊บมันดูเด่นขึ้น ดูแบบว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นและสวยงามมากยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวลองปิดไฟให้ดู นี่บรรยากาศตอนปิดไฟนั้นเหมือนดูหนังในโรงหนังมะ มีความแบบนุ่มนวลของไฟสีส้มแล้วก็ความสวยงามของตัวพื้นสีดำและอลูมิเนียมสีทองค่ะ ถัดมาที่ด้านล่างเอานี้เลย ตรงนี้จะวางของโชว์อะไรก็ได้ รูปปั้นต่างๆ ของตกแต่งต่างๆ ได้หมด ด้านล่างสุดตัวนี้เป็นช่องเก็บของแบบว่างานใหญ่โตมากค่ะหกบานเปิดไปเลย เพราะฉะนั้นใครต้องการช่องเก็บของด้วยงานโชว์ของด้วยตัวนี้ครบตอบโจทย์ในตัวเดียว วัสดุของตัวนี้แน่นอนว่าหลักใหญ่ใจความชัดเจนเลยว่าเป็นไม้ particle board แล้วตรงกลางตรงนี้ที่เห็นเป็นลายหินอ่อนสีดำแบบนี้อันนี้คือเป็นการตกแต่งลวดลายไม่ใช่แผ่นหินอ่อนจริงนะเป็นงานไม้ particle board แล้วปิดผิวเป็นลายหินอ่อนดำแบบนี้แข็งแรงทนทานงานหนาไม่เชื่อซูมดูได้หนาจริงๆด้านข้างตัวนี้เลิศมากๆสีทองตัวนี้คืออะไรตัวสีทองตัวนี้คืองานอลูมิเนียมสีทองงานสวยเงาวิบจริงๆแล้วให้ความแข็งแรงในเรื่องของตัวฟังก์ชันในการทำบานเปิดแบบนี้ด้วยตัวนี้เห็นไฟตรงนี้ไหมคะขออนุญาตนี่เห็นไฟข้างใต้ตรงนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นี่ นี่อ่าเห็นอย่างชัดเจนเป็นไฟ แอล อี ดี มาพร้อมคู่กับสวิตช์ควบคุมตรงนี้มีทั้งเป็นช่องแบบว่า ยู เอส บี ตรงนี้ให้สองช่องและเป็นปลั๊กสามขาให้อีกหนึ่งจุดมาพูดถึงขนาดกันบ้างตัวนี้ขนาดเท่าไหร่หน้ากว้างขนาดอยู่ที่ไซส์สองเมตรสี่สิบและความสูงสองเมตรยี่สิบความลึกความลึกห้ามลืมนะหลายๆท่านมีเสามีอะไรต้องดูให้ดีตัวนี้ความลึกอยู่ที่สี่สิบห้าเซนสี่สิบห้าเซนเอาย้ำอีกทีหนึ่งกันลืมกันพลาดหน้ากว้างอยู่ที่สองเมตรสี่สิบสูงสองเมตรยี่สิบและความลึกสี่สิบห้าค่ะเรารู้แล้วว่าพื้นที่บ้านเราวางได้วางไม่ได้เพราะจากขนาดตัวนี้เรารู้แล้วขนาดที่สองที่เราต้องคำนึงคือทีวีเพราะน้องคือโชว์ทีวีตัวนี้วัดยังไงทีวีทั่วไปเนี่ยเวลาลูกค้าซื้อเขาจะวัดลักษณะนี้เอียงนิ้วแบบนี้กี่นิ้วกี่นิ้วกี่นิ้วว่ากันไปแต่แนะนำว่าวัดแบบนี้ชัวร์สุดสำหรับการใส่โชว์ทีวีคือวัดจากซ้ายไปขวาค่ะช่องตรงนี้ตรงกลางนะคะวัดได้หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรแปลว่าใส่ทีวีได้เท่าไหร่โอ้โหหกสิบห้าสบายสบายเหลือๆสวยๆเหลือเห็นขอบข้างๆได้โชว์อีกอ่าใครอยากได้ใหญ่กว่านั้นสามารถใส่ได้แต่วัดจากซ้ายไปขวารวมกรอบทีวีด้วยห้ามเกินหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรค่ะและข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งสำหรับเฟอร์นิเจอร์ทุกรุ่นย้ำว่าทุกรุ่นจริงๆนะไม่ใช่แค่เพราะน้องตัวนี้นะคือขนาดห้ามพอดีเป๊ะจนเกินไปหนึ่งน้องไม่ใช่งาน built-in เพราะฉะนั้นจะต้องมีการประกอบน้องแล้วจับน้องใส่ในพื้นที่ถ้าลูกค้ามีขนาดพื้นที่สองเมตรสี่สิบแล้วเลือกรุ่นที่เป็นสองเมตรสี่สิบพอดีเลยอาจจะเกิดปัญหาเช่นหนึ่งตัวบ้านอาจจะมีความไม่สมมาตรกันเฟอร์นิเจอร์อาจจะเข้าไปในช่องนั้นไม่ได้สองอาจจะเกิดรอยขีดข่วนระหว่างเฟอร์และผนังบ้านสร้างความเสียหายให้กับบ้านลูกค้าเพราะฉะนั้นให้เผื่อไว้สักนิดนึงให้น้องได้พอขยับขยายพองตัวสักประมาณสิบเซนแล้วก็ความสูงเหมือนกันนะคะอยากได้ตัวไหนแนะนำเผื่อพื้นที่ให้นิดหนึ่งซ้ายขวาแล้วก็บนนะ และในเรื่องของการขนส่งของเฟอร์ตัวนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าสินค้าจะไปเป็นแพ็คไปประกอบที่บ้านของลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้รุ่นนี้ ขอบอกว่าพิเศษมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่บริเวณรอบร้านไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตร เราส่งให้ฟรี ย้ำว่าฟรีนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ส่งให้ฟรีไปเลย คือแบบจุกๆไปเลย แต่สำหรับลูกค้าที่อยู่คอนโดมิเนียม อาจจะต้องขอ detail เพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องของขนาดลิฟต์การขนส่ง เพราะว่าตัวนี้สูงถึง สองเมตรยี่สิบ แล้วกว้างถึง สองเมตรสี่สิบ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของตัวลิฟต์นิดนึงนะคะ แต่ถ้าชาวคอนโดมิเนียมอยากให้ชัวร์ๆว่าขึ้นได้ไม่ได้ แนะนำส่งขนาดลิฟต์มาก่อน เดี๋ยวเราให้พี่ช่างดูว่าส่งขึ้นบ้านให้ลูกค้าได้ไหมนะคะ และสุดท้ายค่ะ ถ้าใครอยากให้เราแขวนทีวีให้ อยากให้เราติดทีวีบนผนังตรงนี้ให้ สามารถแจ้งได้เลย เราจะให้พี่ช่างเตรียมอุปกรณ์ไป และลูกค้าซื้อขาทีวีขาแขวนนะ กับทีวีรอได้เลย เดี๋ยวเราจัดให้แน่นอนค่ะ และก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ หนึ่ง นาทีรีวิวเฟอร์น้องปอร์เช่และน้องเฟอร์รี่ของเรา ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กันด้วยแล้วถ้าใครยังไม่ดูคลิปรีวิวหนึ่งนาทีอื่นๆ แนะนำดูย้อนหลังได้จะรู้เรื่องเกี่ยวกับรีวิวสินค้าแบบแน่นๆปังๆเลย เพิ่งลงไปล่าสุดนี่คือมีโชว์ทีวีเยอะมาก walk ไปเรื่อยเกือบทั้งร้านฝากไว้ด้วย ถ้าดูคลิปนั้นจบก็คือครบทั้งทั้งร้านจริงๆ และขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมและดูกันมาจนถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่กับคลิปรีวิวครั้งหน้าวันนี้มะนาวขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมใส่แมสล้างมือบ่อยๆและใช้เจลแอลกอฮอล์ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ